โปรดทราบที่นี่สถานีหัวหมาก ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงที่สถานีหัวหมากโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถ ชานเมืองที่ 388 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีฉะเชิงเทราปลายทางสถานีกรุงเทพผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นโดยสารบนขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีหัวหมากเรียบร้อยแล้วจุดรับส่งผู้โดยสาร ที่ป้ายหยุดรถสุขุมวิท 71 สถานีคลองตันเป็นสถานีต่อไปค่ะ